พบนคร บาดาล สวงสวรรค์ วิมานนาคา มหาราช ราชา องค์นาคา เทม บดี องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคา พญา อนันตนาครา นบพิวาทบารา ราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวี
แย่งกันแย่งกัน
ทรงงามนาชี
แย่งกันแย่งกัน
สีชายาเอกอนันต์ วันท่าไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานย่อสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี องค์พญา นาคบุญจาลิน นาคนาชิน แห่งวังนาคา ทรงหักษา พระศาสนา แห่งองค์ สมาสัมมนาโค ดม สังหาสม ด้วยพระบุญญา พุทธาบูชา มหานาคนาคี พระนางเทวี สีนานทโน โพ นาคมแห่งวังบาดาล ตามน ลองค์ปู่โพชง ลา องค์ ทรงพระเมตตา ทรงบุญญา ทานบารมี ถ้าองค์ ทรงสีเดชฤทธิปองมหานพนาคทองคำสีปางตา ทรงงามตระการได้เล่าขานเสือมา องค์ชายา ผู้บารมี สี ผู้ชง องค์นาคนาคา องค์บัวศรีสุโธนาคราชจอมปราณนาคาผู้ยิ่งใหญ่ พระบารมีเกริกไกร เกริกไกรสมนามไทย ทิบดีนาคนาเชผู้ของเขาเจ้ายาศรีปฐมมา ชายาผู้องค์โปทาน โปทานบาดาลไทย เกืองดิน วางนาเข็นคำชะโน งามตระการ เมืองบาดาลองค์นาคานาชี เสสุโธบารมีอธิบดี มาราช นาคา มหานครบาดาล ตำนานฝั่งซ้าย เธอไทยนาคา นาทีฝั่งของ ทั้งพ้องไทยลาว เฮาว่าให้บูชาศรีสัตนา คราช เมืองบาทวันทา องค์ปู่องค์ยาด้วยพระบารมี ยารัตนา เท วี เสสัตยานิเทวี สีพระชายา แห่งองค์นาคาศรีสัตนา บาดาล ทรงงามตระการ ขวัญเมืองลานสางเวียงวังนาหำของ ของเมืองขนาหูด พุทธบูชา ดวงมาลา ถวยไทย พระองค์
ก็บอกว่าเสียงไม่ชัดไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมเบาเสียง เสียงมันแตก ผมก็เลยเพิ่มเสียงให้ไง
พญาเพชรพัทรานาคราช องค์จอมปราชแห่งวังนาคา องค์จอมปราช แห่งวังนาคา ปกป้องมนุษย์จากของโมมารทรงงามตระการผู้บานไทยบาทพบง ดำรงธรรมด้วยนามพระไทยอาองค์ ท่านทรงเมตตาแห่งห่วงมหาวารี อัญญาเรลทาสินิเท โคบารมีเทวีบาดาล โคบารมีเทวีบาดาล บัดเด สองหัตถาลุกยอกถวยไทยพอพระองค์ ทรงมหานาคราชไทยดินฟ้ากบอบาน วา นาน พญาดำแสนสิริจันทรานาคราชมหาอำนาจในโลกา กันหาโคตมณีนาที่ไทยบา ดาล ตามตำนานปฐมตน มนต์อารักษ์ไฟไผ่ มาไกลมนุษย์โลกพอบกกลางแผ่บ้าง ฟังองค์ชายาดิพระนางมลตามณี นาลมาเทวี โคพระบารมีไทยองค์ดำผ่านแต่กาล ละนาน พญายัตสมันนาคราชจอมปราดนาเทวา สถาปัตยกรรมสร้างพลังเจ้า จอมวารี ชายาโคบารมีไทยเอกองค์มเหสี บกยะเล่นละเนเทวีสีเวี ยงบาดาลโพ บนมหา นาคานี พญาคันตสีเทวา เทวดาภูมิฤทธิ์ เกิงคนละดินฟ้า มาหักษาบาดาลไทยผู้ชายามเหสี สิริมายา นาชินีเทวีผู้งาแนบ แม่นทรงงามโอ โอ ละนา นาคาเทพบดีทรงบารมีศีลนาควา ขอบุญแห่งจอมกษัตริย์ มหาราชจอมเจ้านาคา บุญญา แผ่ไพศาล งามตระการวิมานาคา เกื้อกูลพระศาสนา ขอบูชาเป็นมงคล บันดาลดลนาคาทิพบดี สาธุเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อขอให้เสียงผู้ข้าดังกึกก้องไปยังเมืองบาดาล กราบสักการะองค์นาคาธิบดีไทย ทุกพระองค์สาธุสาธุสาธุเด้อ
จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ซูม ถ้าไม่ซูมภาพก็จะคมอยู่นะครับผม แต่ถ้าผมซูมเข้าไปภาพมันจะแตกนะครับผม เพราะว่าอันนี้ผมอยู่ด้านหลังเลยครับ
สาธุสาธุเป็นมหาบารมี ได้ถวายองค์เก้านาคาธิบดี
ครับผมถ้าถ้าผมไม่ซูมมันภาพก็จะชัดนะครับแต่ว่าคือถ้าซูมแล้วภาพมันจะแตกนะครับผม
เดี๋ยวในลำดับต่อไปนะครับก็ ส่ง นะครับให้กับพระอาจารย์พล